คิดจังใดดีกับสายาเจ้าแม่ cover
<chuckles>
ผู้บ่าวเนี่ยผู้บ่าวทั้งไก่เด้มาหาบ้านมาหาบอสมือเนี่ย
บ่ค่ะ เซามาแล้วค่ะ <laughs>
เป็นเจ้าหญิงขี่เวียงขี่วินยังเป็นบอสมือเนี่ยฮะ
<chuckles> ก็ อ่า เริ่มเซาแล้วค่ะ เพราะว่า เพราะว่าโตขึ้นก็แบบ
<laughs> อืม
รู้จักอันนั้นแล้วค่ะ
อืม สวัสดีครับผมคนดัง Special กับดีเจหนุ่มเจียราคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้พ่อโตกันแล้วได้เจอโตกันแล้วสำหรับเบลนิภาดา
สวัสดีค่ะ
เออ เป็นตาฮักปันนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บอเคอรี่มาส่งฮอดบ้านไป
มาส่งแล้วค่ะ มื้อนี้มาส่งแล้ว <chuckles>
<laughs> เบลฮะชีวิตช่วงนี้เป็นไงแน่อัปเดตให้ฟังแน่
ก็มีงานเข้ามาเรื่อยเรื่อยค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้มีทุกมื้อคือแต่กี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องแบบ
อืม
เราก็ต้องเข้าใจนำหั้นล่ะค่ะ
เออ เครียดบอเครียดบอ
แม่นค่ะ ก็นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ได้อัปเดตผลงานทางโซเชียลหลายอยู่ค่ะ
อืม อืม
หลายขึ้น แบบว่าได้มานั่งไลฟ์สดพบปะแฟนเพลง แล้วก็ cover เพลง สุขหลังใส่จักบาทแหน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
นี่แหละพี่น้องครับสองอย่างนี้เลยตอนนี้นะฮะหลายผลงานเพลงลงทาง YouTube นะครับจากการ cover ของเบลนิภาดาต้นตอนนี้นะฮะบางคนบอกว่าเอ๊ะต้นฉบับคือเบลนิภาดาหรือเปล่าเพราะว่าเบลนิภาดา cover ผลงานเพลงหลายผลงานเพลงเลยล่าสุดผลงานเพลงไหนที่จำได้บ้าง
ล่าสุดนี่ อ่า ผลงานเพลงหยัง <chuckles> โรคซึมเหล้าค่ะ
อืม เออโลกซึมเหล่าลำเพลินนะฮะ
ของอ้ายลำเพลินวงศกรค่ะ
คิดจังใดดีกับสายาเจ้าแม่ cover
<chuckles>
อืม
ก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่แบบให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ให้การติดตามเป็นอย่างดีค่ะ
อืม แล้วผลงานเพลงของเบลล่ะครับเขาจะขอเองในซิมีบอ
สิมีเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่าท่าผู้แต่งเพลงให้อยู่ค่ะ รออาจารย์แต่งเพลงให้อยู่
ออกแท้แน่นอนหลังจากโควิดเป็นบอเออที่นี่เบลครับเขาเคยคุยกันข้างก่อนนี่เป็นเจ้าหญิงขี่เวียงขี่วิน
ใช่ค่ะ เป็นคนที่บ่มักคนหลายแหมค่ะ เว้าง่ายง่ายว่า ถ้าสมมุติคนหลายแล้วมันเสียงดังอิหยังจั่งซี้ หนูสิเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายจั่งซี้แหมค่ะ ประมาณนี้
เออ
<chuckles> หนูสิเป็นคนที่อยู่สองสามคนก็ ก็หงุดหงิดเดะ แต่ว่า บางเที่ยคัน คันคนคือหนูนี่ก็สิอยู่นำหนูได้จั่งซี้ <chuckles>
<laughs>
เวลาที่หนูลงจากเวทีคอนเสิร์ตมาเนี่ยค่ะ หนูสิเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ หนูบ่รู้ว่ามันเป็นหยัง
อืม
แต่ว่าบางงานนี่หนูสิหงุดหงิดเลยล่ะ
อืม
แต่ว่าคันหนูได้มาพักปึ๊บ เออ พักคราวหนึ่งก่อน ใจเย็นเย็นก่อน อารมณ์สองขั้วน่ะ คือจั่ง bipolar น่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่น <laughs>
ยังเป็นบอสเมอร์เนี่ยฮะ
ก็ อ่า เริ่มเซาแล้วค่ะ เพราะว่า เพราะว่าโตขึ้นก็แบบ
<laughs> อืม
รู้จักอันนั้นแล้วค่ะ
อืมนะฮะวันนี้ไม่เห็นทีมงานเพิ่นไปถามอยู่ว่าเบลมันเบียร์ขึ้นกอบวางสินะเอ
<chuckles>
อผู้บ่าวเนี่ยผู้บ่าวทั้งไก่เนี่ย
คือเพิ่นอยู่ประเทศลาวค่ะ แต่ว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นมานำหนูอยู่บ้าน แต่ว่าช่วงนั้นหนูไปทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ คือหนูไม่ได้กลับบ้าน
อืม
ทีนี้เพิ่นมาบอกพ่อกับแม่หนูว่าเป็นผู้บ่าวหนู
อุ๊ย
<chuckles> บัดนี้มาเทื่อแรกบอกว่าเป็นผู้บ่าวหนู มาเทื่อที่สองบอกว่าทาง ทางบ้านให้ บอกให้มาอยู่กับลูกกับเมียพะนะ โอ๊ย หนูก็แบบ
อุ๊ย
ฮึ มันหยัง <chuckles> แต่ว่าตอนนั้นหนูไม่ได้อยู่บ้านค่ะ
มาหาบอสเมอร์เนี่ย
บ่ค่ะ เซามาแล้วค่ะ <laughs>
ไปไปเมืองใดพี่น้องครับตะเกียวคุยกันนะว่าพี่บัวมาหาอยู่บ้านมาเสร็จตัวเออว่าสิมาแต่งงานนำบ่มีเนาะสมุนเนาะ
ค่ะ <chuckles> บ่ค่ะ
เออเอาพี่น้องครับยังเป็นน้องที่น่ารักคือเก่าเลยสำหรับเบลนิภาดาเบลจ้าฝากผลงานเพลงแน่แล้วก็ฝากติดตามได้ว่าติดตามเบลในช่องทางใด
ค่ะ ฝากติดตามผลงานเพลง cover ซิงเกิลของเบลต่างๆนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube เบลนิภาดา Official นะคะ แล้วก็แกมมี่โก Official ค่ะ แล้วก็แฟนเพจเบลนิภาดาแกมมี่โกค่ะ Facebook เบลนิภาดาเป็นภาษาไทยค่ะ
ไอแอบเห็นว่าเอ๊ไป featuring กับนฤพลคืออย่าง
อ่าผลงานเพลงทรงซิกแนเดอร์ค่ะ featuring กับวง Naked Eye ค่ะ พี่เน็กนฤพล
อืมเสียน featuring กับผู้นั้นผู้นี้เนาะแล้วก็ล่าสุดกับเอ่อเจ
แม่นค่ะ พี่วันเดอร์เฟมด้วยแม่นค่ะ
เจมนิสาพร้อมเนาะ เออเอาพี่น้องครับจริงๆนะมีผลงานหลายแต่ว่านั่งลืม
<laughs>
<laughs> เพราะมันเคยเวียนได้ตอนนี้นั่งเบิร์นะฮะเอาขอบคุณหลายครับเบลครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้